โอ้ โอ้ my god
โอ้ MG
โอ้ no ใส่ฝากระโปรงเรียบร้อย ฝาหน้า เอาค้ำก่อนค้ำก่อน อันนี้เราจะใส่ ตะขอครับ เขามีตะขอของเขามานะ เราไม่ต้องไปแปลงอะไรเลยอู้แต่พอใส่บานไอ้พวกอุปกรณ์แต่งพวกนี้เรามันหนักเนาะ
ถึงไหม
ถึง พอใส่เข้าไปแล้วจริงๆหนักโอ้ดันข้างบนเลยอ่ะ
เฮ้ย ตอนข้างบนเลยสายนี้ไม่ได้เลย
เอา นั่นแหละคาไว้อย่างนั้นแหละ
นี่มันหลุดแน่
หลุด อ๋อไม่ใช่น่าเชื่อว่าเลสไอ้ตัวนี้หนักขนาดนี้วะ น่ะหลุดเลยฝั่งนู้นอ่ะอ้าเลยอ่ะ ขับไปนี่มีหลุดออกเนี่ยนี่ เขาให้โลโก้นี้มาด้วยไหม
ไม่
อ้าว สวยแล้วต้องไปหา ร้อยเอากับรถที่เขาจอดอยู่ข้างทางแล้ว
ใช่
สวยเถอะวะ เมื่อคืนนี่พวกผมนี่ เมื่อวานนี่ทำกันแบบโอ้ นี่ เอ้าพี่หาครอบนี้มาใส่แล้วนี่ นี่ไหนบอกไม่เห็นอันเนี้ย
ไม้ฝั่งนี้
อ๋อเจอยัง
เจอแล้ว เอ้ยยังไม่เจอ
เอ้ามันอยู่แก้มไงนั่นไงดำๆน่ะ
ย้ายไงตัวนี้น็อตตรงไหนวะ
นั่นแหละน็อตไปหาน็อตมาใส่ผมว่าไม่ต้องย้ายตัวนั้น ย้ายตัวนู้นย้ายตัวไกลมาใช่
ตัวนี้นะ
แต่พี่ดูดีๆแล้วตะขอทำไมมันใหญ่กว่ากันเดี๋ยวผมจะดึงดู
เอาดึงออกก่อนนะ
ดึงออกก่อน ตะขอมันใหญ่กว่ากันเนี่ย
เอากัน
เท่ากันที่ไหนดึงออก ออกยัง ดึงออกยัง
ขอใหญ่กว่า
ฮะ
ขอใหญ่กว่า
เออก็บอกแล้วว่าตะขอมันใหญ่กว่า
เข้าอยู่ดิ
ถ้าตะขอมันใหญ่กว่ามันเข้าไม่ได้มันเข้าปากตัวนี้ได้ไหม
นี่ดูความกว้างว่ะ
ถ้าได้ก็ได้แล้วเนาะถอดสายออกมา ถอดตัวมุมนู้นอ่ะอันนี้เอาไว้อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวสลับเป็นก่อน
อ๋อไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นคู่ อันนี้เดี่ยว
เออเนี่ยน็อตเบอร์10
นะ
เบอร์10เบอร์10อะไรทำอะไร
เหมือนมันจะเข้า
พอดี เออ พอดีอยู่ได้อยู่ได้อยู่
เบอร์ 10อ่ะ
เบอร์10
แค่นี้ถอดไง
มันทำไมมันไปสอดสายไปทางนู้นอ่ะ ไต่ไปใต้เนี่ย
เอานี้ไม่ดีกว่าวะ
อันนี้มันจะถึงไหมมันสุดแล้วอ่ะอันเนี้ยมันต้องมานี่แต่อันเนี้ยมันกลับไปนี้ได้เพราะว่าคำสั่งไปทางนู้น
เออ ตรงนี้เหรอ แล้วเราจะทำจับยังไงจับน็อตอ่ะ
ใช่ จับน็อตเลยเนาะแม่มันเป็นเบอร์10เนี่ยฝังอยู่เนี่ย พี่ไปเอาสามเหลี่ยมตัวนั้นมา สามเหลี่ยมไอ้ตัวเก่าอ่ะ
ถอดไงวะ
เราจะลองย้ายตะขออันนี้ ไปใส่ตรงนั้นครับเพื่อที่จะให้มันรับกับไอ้นี่ครับเขามีตัวล็อกเขา ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเอามาล็อกที่เดิมอ่ะพี่
ถอดใหม่
เราจะลองลิงที่เดิมดูไหมถ้าเกิดเราผลักเข้าไปแล้วมันได้ล่ะ
ได้
เอาลองลิงที่เดิมดู เอาอันนี้ออก เอานี่ออก เอานี่ออก
ทำไมว่าเล็งที่เดิมยังไง
เอาเราปิดลงไปถ้าเกิดว่ามันเข้าตรงนี้แตะตรงนี้ได้พอดีล่ะ เนี่ยเราเอาไอ้ตะครอบตะขอออกแล้วมันเข้าไปแล้วเมื่อกี้นะ เอาออกดู
ไม่ได้หรอก
ฮะ
ไม่ได้
หาว่า
จริง
ดูนะ เราแปลงแค่ตะขอใส่นะครับ โอ้หลุดง่ายแท้ว่ะ โอ้ยเกือบได้นิดเดียว
นั่นแหละ
เนี่ย เจาะใส่นี้ได้เลย นี่ไหม เอานั้นมาใส่ดูดิเอานั้นมาใส่ลองใส่เหมือนเดิมเลยดิ ใส่ผิดทางหรือเปล่าเอามาใส่ทางนี้ด้วย นั่นแหละ ลองบูทออกมานิดเดียวเอง มันอยู่ตรงคานพอดีเลยพี่
ไม่ต้องลองบูท
ฮะ
แต้มเอา
แต้มมาเลยป่ะ
เดี๋ยว
เอาถอดฝาพวกนี้ออกกัน ถ้าจะไปใส่ตัวกลางของมันมันเป็นเรื่องยากมากเลย ยากมากเลยครับถ้าจะเอาไปใส่ตัวกลางของมันนะ เอาเนี่ยไปเอาน็อตมาเนี่ย
เนี่ย
ได้ไหม
แล้วก็รัด แต้มตรงนี้ติด
อ๋อ
แล้วก็แต้มตรงนี้ติดตัวนี้ แล้วก็ขันตรงนี้เข้า
พี่ซื้อมากี่ตัว
อย่างเงี้ย
เอาลองลองหมุนเข้าไป เอาตามความคิดพี่วุฒิดู
ไปลอง
ปึ๊กนั่นได้เลย
นี่ไง เนี่ยแล้วก็รัดเลย เนี่ยแต้มตรงนี้แล้วก็แต้มน็อตตรงนี้
ใช่ มัน mark ได้เลยนั่นน่ะ เอาหมุนให้ตรงสิหมุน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 ให้มันอยู่เลย หมุนน็อตให้มันอยู่เลย
หมุนไม่อยู่ล็อก มันต้องแต้มตรงนี้
เอา ไม่ต้องแต้มหาตัวมีอีกตัวหนึ่ง
มันหายาก
เอา
ไม่มี
พี่เป็นหลอยเข้ามาใช่ไหม
เรา ไม่
ทำไมไม่ซื้อตัวเมียมาเยอะๆถามชายใหญ่ดูเขาต้องมีแหละเกลียวธรรมดาไม่ใช่เกลียวหยาบ
ลืมซื้อตัวมึงมา
ไปถามแกดูดิ ขอมาอีก2ตัว ขอมาอีก2ตัวครับ อีก4ตัวไม่ใช่2 เราต้องแกะออกก่อนนะเพราะว่าทำไมมันหลุดง่ายจังวะ ดูดิหลุดอีกแล้วขับไปมันจะไม่ หลุดออกกลางทางบ่ หรือเราต้องเอากาวสองหน้ามาแปะ นะ จับเบาๆเองนะนี่นะดู หลุดเลยอ่ะ นี่เข้าอยู่ แต่พอเราสะกิดเบาๆนะดูนะ ไม่ได้ใช้แรงเลยนะครับ สะกิดเบาๆ โอ้ยแบบนี้มันจะได้ไหมล่ะลูกพี่เอ้ย
กิฟมันไม่เหนียว เนี่ย ตัวกิฟตัวเนี้ยต้องหาซื้อแบบ
แกะออกแกะออก
อันใหม่
ไม่ทำ
ทำไมไม่มีน็อตป่ะ
เดี๋ยวทำเรื่องนี้ก่อน แกออกเลยปะ
ไม่ต้องแกะถ้างั้นอ่ะ
ลงแล้ว
เอายกกันชนไป เอาทีนี้ลงล่างเด้อ
<laughs> เดี๋ยวลืมอีก เอาไว้ไหนเสียเนี่ย
เออข้างหน้านี่ละยกไปคนเดียวก็ได้หรอก
ได้
ยกไปแล้วหาอะไรมาประกอบด้วย แล้วเอากล่องของมันมาประกอบ เดี๋ยวเราจะประกอบตัวนี้ก่อนครับ ระวังระวังระวัง เออ แล้วเอากล่องมันมาประกอบลูกพี่ เอาตัวที่อยู่กันชนนั่นไหน
นี่
มีแค่นี้นะ
ก็สามชิ้นเนี่ย
เอานอนลงเลยเอานอนลง เออ ประกอบทีนี้ ประกอบที่อยู่กันชนก่อนครับถ้าเราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะ
มันสายลมหรือสายอะไรเนี่ย
จับใส่ได้
เสียเตะออก
ผมว่าจะมาแปลงตัวนี้ให้แกนะฮะ เนี่ย เอายื่นออกมา แล้วก็มาใส่ตัวนี้ให้มันได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ตำแหน่งว่าถ้าเราใส่ตัวแปะเข้าไปเนี่ย มันจะสูงกว่าเหล็กตัวนี้ขึ้นไปอีกเยอะเท่าไหร่ เผื่อว่ามันจะมาชนในเจ้านี่ครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเราเอาเหล็กเพียวๆนะ มาวัดใส่กับตัวนี้ แล้วถ้าเกิดเราแปะพลาสติกเข้าไปแล้วมันเกินมาอย่างนี้ก็ไม่ได้อีก ต้องประกอบก่อนครับ อันนี้มันก็เป็นกิ๊บล็อกเหมือนกันนะ
อันนี้ก่อนแล้วนี่
โอ้ ใส่ เอาใส่กิ๊บแล้วป่ะ
ยังเดี๋ยววางดูก่อนว่าใช่มันไหม
มันต้องกิฟหรือน็อต
ฮะ
มันต้องกิฟหรือน็อต
นั่นแหละปัญหา
กิฟมันพอไหมไม่พอ
เขา
น่าจะเป็นกิฟน่าจะเป็นน็อต
ไม่น่าเป็นกิ๊บหรอกน่าจะเป็นน็อตแหละเขาถามเขาดูดิว่าเขาให้มาไหมน็อตอ่ะ เดี๋ยวดูกันคลิปหน้านะครับว่าประกอบออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนครับ ส่วนคลิปนี้ก็หาวิธีหาน็อตอะไรใส่ก่อนครับ เห็นไหมที่ผมบอกมันเลยอันนี้ไป <laughs> มันเลยเหล็กนี้ขึ้นไปประมาณนิ้วหนึ่งเห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาแต่เหล็กมาวัดใส่ตรงเนี้ยเรียบร้อยครับ ติด มันต้องห่างลงมาประมาณนี้ เผื่อไอ้เจ้านี่ด้วยที่มันโผล่ขึ้นมาข้างบนอ่ะแล้วมันจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว
มันมีอีกชั้นหนึ่งไหม
หมดแล้ว
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะดู
นั่นแหละ
อันนี้ต้องเหมือนต้องใส่จากล่างขึ้น
ยังไง
อันนี้มันต้องอยู่ข้างล่างเนี่ยเข้าไป
บน
เข้าไป
ครับ
นี่แหละรูมันอยู่ไหน
ใช่ไหม นี่รูมัน
มันปิดทางนี้เห็นไหมนี่พี่มันปิดทางนี้ มันต้องมาขวาผมอีก มาทางนี้อีก ทางผมนี่อีก นั่นแหละ เห็นไหมรูมันนั่นแหละรูมันนั่นแหละ
นี่ไง นี่รูมันได้แล้ว
ได้แล้ว
นะ
นี่ เอา เดี๋ยวเต้ยเอาน้องมาจับ
น็อตหรืออะไร
น็อตมันอยู่ไหน
ขโมยน็อตแถวนี้แหละ ขโมยน็อตใส่เลย
แสดงว่าไอ้นี่มันครอบอยู่นี่
อยู่ข้างบน
นั่นแหละก็
นี่ มันครอบอยู่อย่างนี้นั่น นี่
นี่ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ ตัวละ
ใช่ใช่นี่แหละ
ใช่ไหม
แต่เราต้องประกอบใส่ตัวมันก่อน
มันมีไอตัวสั้นอีกตัวหนึ่ง
นี่เลยนี่
โอ้ทำไมมันเลดเยอะแต่วะ
ตรงนี้เลยเนี่ย
เราต้องให้ห่างเราต้องให้มันห่าง นั่นแหละให้มันห่างความห่างให้มันได้ อันนี้มันติดไปที่พี่วัดอยู่เนี่ยเอาลงมาอีกประมาณนี้แหละ
แต่ว่านี่อยู่ข้างล่าง
เยอะไปเอาขึ้นอีกเนี่ยแหละนั่นละประมาณครึ่งนิ้ว
ระหว่างนี้ก็
ให้มันยื่นออกมาสักหน่อยไหมกันชนอ่ะ มันต้องยื่นออกมาสักนิดนึง
ขายความต่าง
ตัวนี้มีคลิปเลย
นะ ใส่กิ๊บนี่ต้องใส่
ตัวนี้ใส่คลิปนะ
ฮะ
ตัวนี้ใส่คลิป
เนี่ยกิฟเข้าตามช่องนี้นะ
นั่นแหละ
หาน็อตมาก่อนลองแกะดูที่มีน็อตไหม มันต้องมีน็อตแหละอันนี้มันต้องเป็นน็อตเนี่ย
ต้องโทรถามร้าน มีน็อตมาให้ไหม
ตัวนี้จะได้ใส่ไหม
ไหนทำไม
มันไม่มีที่จับเลย
นี่ไง
ก็นี่ไงพี่
นี่ไง
นี่เราขันตรงนี้นี่ หนึ่ง ว่านี่มันไม่มีรู มันลอยตัวอยู่
ใช่มันอยู่นี่
เนี่ยมันครอบอยู่ในนี้นี่
นี่
เนี่ยมันครอบอยู่ในนี้น่ะ
อันนี้ตามัน
เนี่ย มันครอบปิดน็อตหมุนกันชน
เอาตัวนี้งั้นตัวนี้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนน่ะอันนั้นเก็บไว้ก่อน
จะยังงงว่าตัวนี้
เอาตัวนี้ล่ะ
ที่มันมีตัวนี้ด้วยไงประเด็น
เนี่ยผมว่ามันต้องต่ำลงไปอีกชั้นหนึ่งพี่เอ้ย
ก็นั่นแหละ
รถพี่เนี่ยมันต้องเป็นตัวหัวสูงแน่นอนนั่นนี่นะ ผมว่าไอเนี่ย
น่าจะไม่รู้เดี๋ยวใคร อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
มันต้องเป็นรุ่นหัวสูงแน่นอน
อันนี้ต้องอยู่ข้างบน
เนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละ
ต้องอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวนะไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต่อ
โอ้โหถ้าจะต่ำลงไปอีกแล้วลูกพี่เอ้ยนี่
ลากพื้นอ่ะ
ต้องอยู่อย่างเงี้ยลากพื้นเลยแหละ
โอ้ยถ้างั้นอันนี้ต้องจับไก่นี่
เออ
ฝากระโปรง
ใช่ไหม มันไม่มีรูน็อตดิ
ใช่ ฮะ
ไม่มีรูน็อต
อันนี้เราต้องหารู
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่อยู่แล้ว
ไม่ใช่ กดตัวนี้เลยรับกับตัวนี้นะเดี๋ยวเรา
เนี่ยตัวนี้แหละรับแล้วนะ
รับดูครับ
เปิดรูปดูสิเปิดรูปดูสิมันอยู่ยังไง เปิดรูปดู
ลอกกันบ้านกันลอกกันบ้านกันยังทัน
โอ้กันชนพี่วุฒินี่ลากพื้นแน่นอน
ลากคือต้องสุดแค่นี้
มัน แค่นี้ผมก็ว่ามันหนามากแล้วแล้วจะมันจะต้องให้ลงต่ำลงมาอีกอ่ะ
หรือเขาให้มาเกิน
พี่เอ้ย ให้มาเกินหรือเปล่า เหมือนมันเป็นตัวนี้นะพี่นะพี่ ลูกพี่ เหมือนมันเป็นตัวนี้นี่ เหมือนมันเป็นตัวนี้อยู่แล้วอ่ะ ตัวที่ถือเมื่อกี้เนี่ยเอามาดูดิ
แต่ว่ามันไม่ลงไอ้ร่องนั่นไง
ลองนับดูหนึ่ง สองมันมียันในนั้นอ่ะมันมีในรูปมียัน
อันนี้แปลงมาแล้วใช่ไหม ครบแล้วนี่
หนึ่งสองสามสี่อู้สี่ตัว
สี่ตัว
สันอันเนี้ยอันนี้มีสองอยู่ฝากระโปรงนี่ถูกแล้วสอง หนึ่งสองนี่ถูกแล้วนี่ หนึ่งสองนี่ถูกแล้วอันนี้กับอันนี้ถูกแล้ว
อันสั้นก่อนอันนี้ตัวเดียวกัน
เออเป็นตัวเดียวกันถูกแล้ว
ใช่
แล้วก็อันนี้อยู่ข้างบนอันเมื่อกี้อยู่ข้างบนอันนี้อยู่ข้างล่าง อันสั้นอยู่ข้างล่าง
นี่ไงอยู่ช่วงไฟเลี้ยวนี่แหละ
อันเนี้ยไหมเอามาดิอันเนี้ยอยู่ล่าง
นี่อยู่ล่าง
อันนี้อยู่นี่
ใช่ถูกแล้วนะ
อันนี้ถูกแล้ว
เอานั้น เอาอันนั้นมาอันนั้นอยู่ข้างบนอีกเหรอกันชนพี่ต้องต่ำลงไปอีกเหรอ
ใช่
ลากพื้นนะงานเนี่ย
ลากพื้นเนี่ย
ไม่เป็นไรละ
แล้วจะเอาหาที่ไหนมายึดไม่ใช่นี่มันจะอยู่งี้นะ เนี่ย
ใช่ใช่
นั่นน่ะ
นี่แหละ
เนี่ย
เนี่ยทรงเขา
ทรงของเขาอ่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยรับกันเลย
รถพี่อ่ะแค่ตั้งขึ้นอ่ะกันชนมันก็ไม่พ้นพื้นแล้วนี่
ตัวนี้เหมือนทำเผื่อมานะ
คือตัวเนี้ยเราไม่ใส่ก็ได้
ใช่ใช่คือ
เพราะว่ามันเป็นของหัวสูง
ถ้าเกิดว่าเป็นหัวสูงก็เอานี้เติมเข้าไป
ถ้าหัวสูงอ่ะไม่ต้องใส่ เอาแค่ชุดนี้
แค่นี้แหละ
แล้วไปดูก่อน ว่าชุดไฟหน้ามันจะมีอะไรโผล่ขึ้นไปไหมดูชุดไฟหน้าสิเมื่อกี้อ่ะ ดูชุดไฟหน้า ถ้าเกิดเราประกอบชุดไฟหน้าเสร็จปุ๊บมันจะรับกับไอ้ที่เราจะไม่ใส่ไหม เนี่ยชุดไฟหน้า
เดี๋ยวนะ
โอ้ยมันเป็นอันเดียวกันหมดเลยกันชน
หนึ่ง
อันเดียวกันหมดเลยลูกพี่ ชุดไฟหน้ามันอมมาข้างบนหมดเลย พี่ไม่ใส่ก็ไม่ได้ เกมแล้ว ต้องใส่ให้หมด ที่ต้องยกรถขึ้นอีก
ประกอบกันชนก่อน
ต้องยกรถขึ้นอ่ะ มันมีคนบอกในคอมเมนต์อยู่ว่าพี่ต้องดีดหัวขึ้น
อืม
ลองบูทหัวขึ้น ก็คือลองไอ้ตัวเนี้ยลองฐานเนี่ยขึ้นหมดเลย
ยกขึ้น
ยกฐานขึ้นหมดเลย ปืนมันขึ้นหนาแถว
อืม
กันชนไหม
เนี่ย
หนาก็โปรเฟียอีก ขนาดฮีโน่โปรเฟีย
ถึงอันนี้ก็อยู่นี่แล้วนะ
ปกตินะถ้าความคิดผมนะแค่นี้พอดี
ใช่ครบแล้ว
เนี่ยพอดีแล้วเนี่ย
ป้ายทะเบียนเราก็ลงมาข้างล่างหน่อย
ทำไงล่ะ
อ๋อมันมีที่ใส่อยู่เด็กเฉพาะข้างล่าง
ทำไง เราทำไงเอา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
แล้วทีเนี้ยไอตัวที่มันต่อจากไอที่สองขึ้นไปอ่ะฐานจับมันอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
ที่มาจับแผ่นนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผม
ปวดหัวอย่างแรง ไลฟ์สดพี่ไลฟ์สดถาม FC ดิ
ชุดกันชน
ถามเขาดูได้ว่าเขามีอะไรต่อข้างบนไหม
กันชน
พี่ต้องถามแล้วแหละเพราะว่าคนที่เขารู้ส่วนมากอยู่ในช่องพี่
1 2
ส่วนมากจะเป็นคนอยู่แถวภาคกลางอ่ะที่เขารู้
เนี่ย ไอตัวสั้นน่ะมันอยู่ข้างบนนะ
ผมกลัวแต่ไฟหน้าเนี่ยสมมติว่าอย่างนี้ไหม ไอชุดไฟหน้าโครงเนี่ยมันจะขึ้นมานี่เลย
ไอ้นี่มันเหมือนมันกลับด้านนะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่อีกอันนึงไม่ได้เพราะว่าไอ้ไฟหน้ามันก็ขึ้นมาอย่างนี้
ผมว่าตัวนั้นไม่ได้ใส่หรอกใส่แต่ตัวนี้แหละ
ฮะ ใช่ไหมแล้วไปเอาไฟหน้ามาประกอบก่อน
อันนี้หัว10 ล้อนี่ใช่ไหม ไม่ถ้าเอาเต็มตามเนี้ยมันก็คือตัวนี้แหละแต่ทีนี้เขาใส่มาให้มัน
พี่เข้าใจไหมว่าโครงไฟหน้าเนี่ยไอ้ที่ครอบเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาอย่างนี้ล่ะ
เกิน
เนี่ยชุดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาอย่างนี้ล่ะ
อ่า
ถ้ามันขึ้นเลยมาเนี่ยถ้าเราไม่ใส่อันนั้นมันจะได้ไหมล่ะ ยังไงกันชนมันก็ต่ำอยู่ดีต้องไปเอาชุดไฟหน้ามาประกอบดูไหม
อยู่ไหน
ไปเอากล่องมาดิ ถ้าชุดไฟหน้ามันเข้าได้อะ มันตัดตัวนี้ออกได้เราก็ตัดออกเลย ถ้าเกิดไอ้ที่ครอบไฟอ่ะมันขึ้นมาเผื่อไว้แล้วยังไงมันก็ต้องใส่ เพราะว่ามันต้องมาเนี่ยพี่ดูมันต้องมาตัวนี้ไง นี่มันต้องมาเข้ารูปตัวนี้ เนี่ยมันต้องมาเข้ารูปกับตัวเนี้ย
ใช่ใช่
เนี่ย เหมือนมันขึ้นมาอย่างนี้ไว้อะ แล้วไอ้ตัวกลางมันก็ต้องมาแปะตรงนี้ ดูดีๆนั่นแหละ เห็นไหมมันอยากขึ้นมาเห็นไหม
ตัวนี้ไปรับไหม เดี๋ยวต้องประกอบชุดนี้ก่อนนะ
สมมติว่าเอาอย่างนี้
แล้วก็เรายกกันชนขึ้น
สมมติว่าเราเอาสองอันนี้ออกใช่ไหม
ใช่
มันก็จะมีอันนึงขึ้นมาอย่างนี้ไว้รอเลย ไว้รออย่างนี้เลย แค่เอานี้วางใส่ กันชนหนาเป็นเมตรเลยนะเนี่ย ถ้าเอากลางนี่วางใส่เกือบเมตรเลยนะเนี่ย จากนี่ขึ้นมาถึงนี่สุดพอดีครับไม่ต้องวิ่งไปไหนแล้วครับหมอบอยู่นี่แหละ
สองชั้นเลยเห็นไหม
ใช่ยังไงมันก็สองชั้น
จากไฟเลี้ยวมาเนี่ยสองชั้นเลย
ครับ
หนึ่งสองเนี่ย
นั่นแหละ ก็นี่ชั้นไง
แต่ว่าต้องห้อย
นะ มันก็ต้องห้อยลงคัดจีอ่ะต้องห้อยลงอย่างแน่นอน
ทำตัวห้อย
ใช่แต่ขอนี่ต้องเอาออก
ใช่
โอ้โหงานหยาบพอเราห้อยลงปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มายึดใส่กับบันไดเนี่ยยึดมา อันนี้ก็ห้อยลงมานี่ก็ยันเอาไว้ยันเอาไว้เสริมแข็ง แต่รถพี่มันจะวิ่งได้ไหม
เอาก็เสริมขึ้น
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ผมว่าอยู่ทำไมรถภาคกลางมีแต่คันสูงเขา ยกให้มันหนีพ้นอันนี้แหละ ที่จริงแล้วถ้าตัดปัญหาจริงๆพี่ แท่นตัวเนี้ยมันสูงดิ คัสซีอยู่เท่าเดิมแต่แท่นตัวเนี้ยมันสูงขึ้น เนี่ย มันจะสูงขึ้นทันทีเลย
นะ
ลองไลฟ์สดถามเขาดู เดี๋ยวผมลงคลิปลองดูนะทุกคนลองคอมเมนต์ดูนะครับ